HP เปิดตัวแท็บเล็ต 11 นิ้วครับ ที่เป็นได้ทั้งแท็บเล็ตแล้วก็ PC มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 11 ครับ โดยความพิเศษของรุ่นนี้คือตัวคีย์บอร์ดครับ สามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน และความพิเศษอีกอย่างคือกล้องสามารถพลิกขึ้นมาเป็นได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังอีกด้วยครับ โดยสเปคคร่าวๆของแท็บเล็ต PC รุ่นนี้นะครับผมเป็นโน้ตบุ๊ก 2 in 1 ครับ มีหน้าจอ 11 นิ้ว ความละเอียด 2160 คูณ 1440 ครับ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 รองรับปากกา stylus ครับ มาพร้อม CPU Intel Pentium Silver N6000 ครับ พร้อมความจุ 128 GB แบบ SSD ครับ ตัวกล้องความละเอียดคมชัดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล พลิกขึ้นมาเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังได้ครับ ตัวเครื่องมีพอร์ต USB-C 1 พอร์ต รองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.0 มาพร้อมหัวชาร์จแบบ 30 วัตต์นะครับผม ตัวเครื่องมีน้ำหนักประมาณ 660 กรัมนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 599 ดอลลาร์ครับ คิดเป็นเงินไทยประมาณแบบไม่รวมภาษีนะ 19,900 บาทครับ โดยจะเริ่มจำหน่ายเดือนธันวาที่สหรัฐอเมริกาครับ